รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของนายสมัย ศรีทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนลำพลับพลาวิทยาคาร ข้าพเจ้ามุ่งเน้นพัฒนาสถานศึกษา ครูและผู้เรียน เพื่อความก้าวหน้าในด้านวิชาการและคุณธรรม โดยใช้กรอบนโยบายจากสพท และสพม สุรินทร์ รวมถึงโมเดล Top Star เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ดังนี้ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าวางแผนพัฒนาการจัดการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน โดยความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยมีการปรับปรุงหลักสูตรของสถานศึกษา และส่งเสริมให้ครูผู้สอน ใช้แนวทางการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งเสริมการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ รวมถึงการจัดกิจกรรม พี แอล ซี และนิเทศชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น นักเรียนสามารถค้นพบความถนัดและความสนใจของตนเอง พร้อมทั้งสามารถวางแผนเป้าหมายในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการวางแผนพัฒนาด้านวิชาการ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น โรงเรียนได้รับรางวัลดีเยี่ยม การประกวด Best Practice การบูรณาการจัดการเรียนรู้ในวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย สพม สุรินทร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้รับรางวัลระดับดี ในการประเมินผลหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รวมถึงครูผู้สอนได้รับรางวัล Best Practice และรางวัล Smart Teacher สพม สุรินทร์ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ โดยได้จัดทำโครงสร้างการบริหารที่ครอบคลุมภารกิจทั้ง สี่ กลุ่มงาน ตามที่กฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับกำหนด รวมถึงการปฏิบัติตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ครูมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนภารกิจหลักของสถานศึกษา ร่วมกับคณะกรรมการสภานักเรียน และร่วมมือกับเครือข่ายผู้ปกครองในการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความกล้าแสดงออกและแสดงความคิดเห็น รวมถึงการรู้จักตั้งเป้าหมายในชีวิตของตนเองอีกด้วย ข้าพเจ้ามีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีการเยี่ยมบ้านและติดตามนักเรียนที่ขาดเรียน มีการจัดหาทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีฐานะยากจน และมีการตรวจคัดกรองสารเสพติดเชิงรุก ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ยังจัดการแข่งขันกีฬาประจำเดือน เพื่อพัฒนาทักษะและส่งเสริมการใช้เวลาว่างอย่างมีประโยชน์ ห่างไกลยาเสพติด ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม การบริหารจัดการโดยใช้โมเดล Top Star ส่งผลให้สถานศึกษามีกรอบการทำงานที่ชัดเจน ซึ่งการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง สถานศึกษาจึงมีโครงสร้างการทำงานที่ชัดเจนและครอบคลุม ครูมีบทบาทในการพัฒนาสถานศึกษาตามศักยภาพของตน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้านและหลากหลายตามความถนัดและความสนใจ ตามนโยบายเรียนดีมีความสุข ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแบ่งเป็นแนวทางการเรียนรู้ ร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชนในการพัฒนาการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เช่น โครงการเยาวชนรวมพลังป้องกันพฤติกรรมเสี่ยง และโครงการป้องกันยาเสพติด รวมถึงการอบรมความปลอดภัยในการใช้รถจักรยานยนต์ การระดมทรัพยากรทางการศึกษา และการสนับสนุนวัฒนธรรมท้องถิ่น ผ่านการฝึกซ้อมกีฬา และให้ความรู้ด้านทันตกรรมแก่นักเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา โดยมุ่งหวังเพิ่มสมรรถนะในการบริหารงาน และมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เช่น เป็นวิทยากรพี่เลี้ยงอบรมผู้บริหารสถานศึกษา ศูนย์พัฒนาสพม ร้อยเอ็ด ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการสรุปรายงานผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสพม สุรินทร์ ร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Show and Share แนวปฏิบัติที่ดีในการดำเนินกิจกรรม พี แอล ซี ของครุสภา ข้าพเจ้าได้นำความรู้และทักษะจากการพัฒนาทางวิชาชีพ และการบริหารสถานศึกษา โดยใช้นวัตกรรม Top Star Model มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการในสถานศึกษา จนส่งผลดีต่อสถานศึกษาครู และนักเรียน เช่น รางวัลดีเยี่ยมในการบูรณาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย การประกวด Best Practice สพม สุรินทร์ ได้รับผลการประเมินหลักสูตรสถานศึกษา ระดับดี สพม สุรินทร์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในการประกวดวงดนตรีลูกทุ่งงานช้างจังหวัดสุรินทร์ ข้าราชการครูและบุคลากรได้รับการบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และได้รับการเลื่อนวิทยาฐานะ ครูได้รับรางวัล Smart Teacher สพม สุรินทร์ และได้รับการสนับสนุนงบประมาณ อุปกรณ์กีฬา และทรัพยากรอื่น ๆ จากชุมชน เครือข่ายพันธมิตร ผู้ปกครอง และหน่วยงานต่างๆ ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ของนักเรียนโรงเรียนลำพลับพลาวิทยาคาร โดยใช้ Top Star Model โรงเรียนลำพลับพลาวิทยาคารเป็นสถาบันการศึกษาขนาดเล็ก นักเรียนส่วนใหญ่มีผู้ปกครองสูงอายุ ฐานะยากจน ถึงปานกลาง ทำอาชีพเกษตรกรรม ผู้ปกครองไม่มีเวลาดูแลนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนใช้โทรศัพท์มือถือเพื่อเล่นเกม และใช้โซเชียลมีเดียแทนการเรียนรู้ ทำให้ขาดความตระหนักในความสำคัญของการศึกษา ความรับผิดชอบ และไม่ค่อยเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาโรงเรียนลำพลับพลาวิทยาคารมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน โดยใช้กรอบการดำเนินงาน Top Star Model ซึ่งถือเป็นเครื่องมือหรือวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมให้แก่นักเรียน ซึ่งเป็นคุณลักษณะที่สำคัญยิ่งในสังคมปัจจุบัน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพปัญหาด้านคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน โรงเรียนลำพลับพลาวิทยาคาร สอง เพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน โรงเรียนลำพลับพลาวิทยาคาร โดยใช้ Top Star Model วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล หนึ่ง ศึกษาสภาพปัญหาด้านคุณธรรม จริยธรรมของนักเรียน สอง ศึกษาทฤษฎีที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและสร้างนวัตกรรม สาม ดำเนินการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ด้วยนวัตกรรม Top Star Model สี่ สรุปผลการดำเนินงาน ผลลัพธ์การพัฒนา ผลการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ของนักเรียนโรงเรียนลำพลับพลาวิทยาคาร โดยใช้ Top Star Model สรุปได้ดังนี้ จากการสังเกตและประเมินพฤติกรรมของนักเรียนตามแบบสอบถาม เพื่อประเมินพฤติกรรมด้านคุณภาพผู้เรียน โดยครูที่ปรึกษาในระยะที่ หนึ่ง พบว่าพฤติกรรมของนักเรียนโดยรวมมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งแปด ซึ่งอยู่ในระดับมาก โรงเรียนลำพลับพลาวิทยาคาร จึงได้กำหนดกลยุทธ์จำนวน สี่ กลยุทธ์ในการพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมของนักเรียนดังนี้ หนึ่ง กลยุทธ์การอบรมพัฒนาจิตนักเรียน สอง กลยุทธ์การสอนสอดแทรกคุณธรรมในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยใช้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมเป็นแกนหลัก สาม กลยุทธ์พบพระพบธรรม ในระหว่างเข้าพรรษา สี่ กลยุทธ์การส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โดยจะใช้กิจกรรมจำนวน สอง กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมอบรมนักเรียนหน้าเสาธง และกิจกรรมอบรมนักเรียนก่อนเข้าเรียนภาคบ่ายทุกวัน การพัฒนานักเรียนในวงรอบที่ หนึ่ง มุ่งเสริมสร้างคุณธรรมและจริยธรรมด้วย สี่ กลยุทธ์ ได้แก่ หนึ่ง อบรมพัฒนาจิตผ่านการฝึกปฏิบัติที่สถานที่เคารพ เช่น วัด เพื่อเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม และเสริมสร้างความเชื่อมั่น สอง สอดแทรกเนื้อหาคุณธรรมในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเฉพาะวิชาสังคมศึกษา และพระพุทธศาสนา สาม จัดกิจกรรมพบพระพบธรรม ในช่วงเข้าพรรษา สี่ ส่งเสริมผ่านกิจกรรม เช่น การอบรมนักเรียนหน้าเสาธง และก่อนเรียนในภาคบ่าย เพื่อฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ผลลัพธ์ นักเรียนมีพฤติกรรมดีขึ้น โดยเฉลี่ยจาก สี่จุดหนึ่งแปด เป็น สี่จุดสามศูนย์ ซึ่งอยู่ในระดับมาก อย่างไรก็ตาม ยังมีนักเรียนบางส่วนที่ต้องการการปรับปรุงเพิ่มเติม และมีมติให้พัฒนานักเรียนต่อไปอย่างต่อเนื่อง ในวงรอบที่ สอง นักเรียนได้รับการพัฒนาด้านคุณธรรมและจริยธรรม โดยใช้กลยุทธ์ สี่ ประการ ซึ่งช่วยให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา มีพฤติกรรมที่ดีขึ้น เช่น มีระเบียบวินัย ความรับผิดชอบ และความซื่อสัตย์ กลยุทธ์ที่ใช้ได้แก่ การอบรมพัฒนาจิต การสอนสอดแทรกในทุกกลุ่มสาระ การพบพระพบธรรม และการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ผลลัพธ์ นักเรียนมีพฤติกรรมดีขึ้น โดยเฉลี่ยจาก สี่จุดสามศูนย์ เป็น สี่จุดหกหนึ่ง ซึ่งอยู่ในระดับมากที่สุดหลังการดำเนินการ ขอขอบคุณ คณะกรรมการการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เป็นอย่างยิ่งครับ